นี่คือสรุปเรื่องการพยากรณ์สภาพอวกาศนะครับ ว่าทำไมสำหรับพวกเรานักวิทยุสมัครเล่นเนี่ย ค่า Bz ถึงสำคัญกว่าค่า Kp ที่เราคุ้นเคยกัน คือสำหรับคนเล่นวิทยุหรือว่าคนที่ชอบล่าแสงเหนือ เราจะตื่นเต้นกันมากเลยใช่ไหมครับ เวลาเห็นค่า Kp index มันพุ่งสูงๆ แต่ก็นะ หลายครั้งมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าทำไมตัวแปรที่ชื่อ Bz เนี่ยถึงเป็นพระเอกตัวจริงที่เราต้องคอยดูแบบเรียลไทม์เลย อย่างแรกเลยนะครับ Kp เนี่ยมันเหมือนรายงานสภาพอากาศของเมื่อวานเลยครับ มันคือค่าเฉลี่ยความปั่นป่วนของสนามแม่เหล็กโลก ในช่วง สาม ชั่วโมงที่ผ่านไปแล้ว พูดง่ายๆก็คือ มันบอกเราว่า เออ มีพายุพัดผ่านไปแล้วนะ แต่ไม่ได้บอกเลยว่า ณ วินาทีเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้น ต่อมาข้อ สอง Bz นี่แหละครับ คือสวิตช์เปิดปิดเกราะของโลกแบบสดๆเลย มันคือทิศทางของสนามแม่เหล็กที่มากับลมสุริยะ ถ้า Bz เป็นบวกนะ ก็เหมือนเราปิดสวิตช์ครับ สนามแม่เหล็กมันจะผลักกัน เกราะของโลกเรายังแข็งแรงอยู่ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ Bz มันติดลบ นั่นแหละครับ คือสวิตช์เปิด พลังงานจากพายุก็จะทะลักเข้ามาได้เต็มๆทำให้เกิดทั้งแสงเหนือ และก็ความปั่นป่วนในการสื่อสารวิทยุของเราด้วย และสุดท้ายข้อ สาม Bz เนี่ยมันให้สัญญาณเตือนล่วงหน้าที่เอาไปใช้ได้จริงด้วยนะ ข้อมูลนี้มันมาจากดาวเทียม D S C O F R ครับทำให้เราเห็นค่าล่วงหน้าได้ประมาณ สิบห้าถึงหกสิบ นาที ก่อนที่ลมสุริยะจะมาถึงโลกจริง ๆ ทีนี้เราก็วางแผนได้เลย ถ้า Bz ติดลบหนักๆ ย่าน H F อาจจะดับไปเลย แต่ในทางกลับกันสำหรับย่าน V H F นี่คือโอกาสทองเลยนะครับ ที่จะเกิดการสะท้อนกับออโรราทำให้เราติดต่อได้ไกลขึ้นแบบมหาศาลเลย เพราะฉะนั้นกฎเหล็กที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยก็คือ ถ้า Bz ไม่ติดลบ ประตูก็ยังไม่เปิดครับ